เมื่อวานนี้ก็ยังมีนะคนไทยที่รักประชาธิปไตยนะครับรักษาสิทธิ์ของตนเองนะครับไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะเลยอย่างทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดนเนี่ยนะครับอาจจะไม่สะดวกในวันจริงนี่มาในชุดเครื่องแบบกันเลยนะครับเป็นบรรยากาศนะครับที่หน่วยเลือกตั้งเขต
ค่ะ
11 อุบลราชธานีครับที่หอประชุมอำเภอเดชอุดม ก็จะมีนะเป็นท่าน เขา หน่วยเนี้ยจริงๆก็มีทั้งประชาชนทั่วไปด้วยแต่ว่าหลักๆก็จะมีทหารจากต่างจังหวัดเข้ามาประจำการที่ชายแดนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจะหลวยนะแล้วก็หลายๆอำเภอก็เลยลงทะเบียนเอาไว้ขอนะมาใช้สิทธิ์ในวันนี้ครับกว่า 3,000 คนเต็มไปด้วยความคึกคักและอย่างที่บอกก็มีประชาชนมีชาวบ้านทั่วไปด้วยนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งเขต 11 อุบลบอกว่าผู้ที่มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือในเขตเลือกตั้ง 18 คนแล้วก็นอกเขตเลือกตั้ง 3,092 คนส่วนใหญ่กว่า90%จะเป็นทหารครับแล้วโดยเมื่อวานเนี่ยก็จะได้รับบัตรเพียง 2 ใบเท่านั้นก็คือบัตรสีเขียวเลือกสสแบบแบ่งเขตบัตรสีชมพูแบบบัญชีรายชื่อ ส่วนบัตรที่เป็นเรื่องของประชามติเนี่ยคือจะเป็นนู่นเลยฮะ8 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็ทางทหารเองนะครับจะได้รับบัตร2ใบเท่านั้นนะครับก็คือบัตรสีเขียวก็คือสสแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัตรสีชมพูก็คือแบบบัญชีรายชื่อนะครับน้องๆทหารก็ถามว่าแล้วบัตรสีเหลืองนะครับที่เป็นประชามตินี่นะครับเขาได้รับตอนไหนนะครับเขาจะได้รับนะครับในวันที่8กุมภาพันธ์นะครับวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับแต่น้องนะครับจะต้องไปใช้สิทธิ์ในเขตจังหวัดตัวเอง ทีนี้ในวันที่8นะครับมันจะมีหน่วยเลือกตั้งกลางนะครับเรียกว่าหน่วยเลือกตั้งกลางออกเสียงประชามติซึ่งมีผู้ลงทะเบียนครับในเขต11ประมาณ 1,300 กว่าคนเท่านั้นครับ
เรื่องของประชามตินี่เดี๋ยวเผื่อได้มาคุยกันทิ้งท้ายไว้หน่อยจะได้ต่อไปทางสนามข่าวด้วยเหมือนกันนะว่า
ค่ะ
ค่ะ
คือ เนี่ยเราเห็นความกระตือรือร้นของคนแต่ว่า กำหนดการต่างๆเนี่ย
ไม่ค่อยอำนวยความสะดวก
มัน ไม่เอื้อให้คนเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างครบถ้วน
ใช่
ต้องใช้คำนี้ถูกไหมฮะเดี๋ยวมาว่ากันไม่เป็นไรอย่างที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษมีทหารทยอยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากว่า 7,000 นายซึ่งก็ไปปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ที่กันทรลักษณ์เนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็จะมี ทางจิตอาสานะครับคุณพี่ส่องแสงนะไปกางเต็นท์บริการก๋วยจั๊บให้กับทหารที่ไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าด้วยนะครับเลี้ยงอาหารกันขนมจีนส้มตำ 2,000 กว่าชามเป็นการขอบคุณนะแล้วก็ให้กำลังใจกับทหารที่ไปทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดนครับนะก็บรรยากาศก็คึกคักนะครับนี่มาในชุดเครื่องแบบเลย ไปกันต่อที่ยโสธรคุณผู้ชมครับบรรยากาศเลือกตั้งล่วงหน้าเช่นเดียวกันที่โรงเรียนยโสธรพิทยาคม มีคนมานะจริงๆก็มีคนลงทะเบียนไว้นะจำนวนมากทีเดียวทยอยกันมาตลอดทั้งวันน่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคุณตาอายุ 81 ปี เป็นผู้พิการจากการร่วมรบในสมรภูมิเวียดนามนะ
ค่ะ
จนท่านเนี่ยขาขาดแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพ นั่งรถเข็นไปใช้สิทธิ์นะด้วยนะครับซึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตื่นแต่เช้าเลยนะออกมาตั้งแต่เช้าเหมารถเก๋งนะให้พามาเป็นเงิน500 บาทบอกว่าแม้ร่างกายจะพิการแต่ว่าเสียงและสิทธิ์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอยากจะมาเลือกคนและพรรคที่ชอบเพื่อจะได้เข้าไปบริหารประเทศครับ ทีนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติที่ขอนแก่นนะก็มากันเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับที่ ทะเบียนบ้านนะทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่นะมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็วันที่8เนี่ยไม่สะดวกนะครับก็เลยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันครับ
หนูรู้สึกว่าเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะแล้วเราก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งก็มันมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆค่ะอันเก่ามันไม่ดีหรืออันเก่ามันดีเราจะเลือกใครก็ได้เป็นสิทธิ์ของเราค่ะ
เชิญชวนมาเลือกตั้งกันใครคนที่ยังไม่มา
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะการเลือกตั้งเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราสามารถช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปได้ค่ะ
อ้าวแล้วตะกี้เราดู ที่เขาวิ่งกัน
ค่ะ
5 นาทีสุดท้ายใช่ไหม
อืม
อันนี้เดี๋ยวให้ดู3 นาทีสุดท้าย
โอ้โฮ
3 นาทีสุดท้ายที่เขาก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันนะครับ
ค่ะ
ก็มีการวิ่งกันเหมือนกัน
อืม
เพื่อจะได้มาให้ทันนะครับอย่างนี้ฮะท่านนี้เป็นครูนะครับเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นคนมหาสารคาม
ค่ะ
นะครับชื่อคุณชลดาอายุ 26 บอกว่าที่มาช้าเนี่ยเพราะว่าต้องพาเด็กเนี่ยไปสอบโอเน็ตมาก็เลยมาเกือบสายครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่
อืม ก็ยังมาน่ะ
มันต้องสู้มันต้องลุ้นกันหน่อย
วิ่งค่ะค่ะซอยขานิดนึง
นะ
เออๆๆๆ
<chuckles>
แล้ว ก็คือยังทันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจด้วยฟังเสียงครับ
อ๋อโอเคได้ใช้สิทธิ์พอดีตื่นเต้นไหมทำไมถึงมาช้า
พาเด็กไปสอบโอเน็ตมาค่ะก็เลยมาช้า
อ๋อพอเด็กไปสอบมา ครับ แล้ววันนี้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาถึงก็รีบจะใช้เลย
ใช่ค่ะวิ่งเลยค่ะนาทีสุดท้าย
ดีใจไหมครับที่ยังใช้สิทธิ์ทัน
ดีใจค่ะรู้สึกดีค่ะแล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้มาใช้สิทธิ์ของตัวเองในวันนี้
อืม
เพราะอะไรรถติดเหรอคะหรือยังไง
พาเด็กไปสอบโอเน็ตค่ะม.3วันนี้ม.3สอบโอเน็ตด้วย
อืม
ก็เลยมาใช้เสร็จแล้วรถติดไหมตอนเข้ามา
ติดค่ะรถติดมากตั้งแต่ฝั่งนี้เลยค่ะตั้งแต่ขาเข้าแล้วก็เลี้ยวมาก็รอนานเหมือนกันค่ะรถค่ะ
พูดไปก็ยังหอบไปอยู่เลยยังไม่หายเหนื่อยนะคะ
ยังหอบอยู่
แต่ต้องชื่นชมจริงๆนะคะหน้าที่ตัวเองก็ไม่ทิ้ง
ครับ
หน้าที่ของความเป็นคนไทยก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ